สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะทำ เครื่องพ่นทรายนะครับปืนพ่นทรายเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ดีไหมพอดี ผมอยากจะได้ที่พ่นทรายแบบเอาไว้ ลอกสีพวกชิ้นงานเล็กๆนะครับ ไปดูในช่องอื่นมาครับเขาก็ใช้ปืน ปืนลมเนี่ยนะครับแล้วก็ กับขวดน้ำนะครับเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ อุปกรณ์ก็ มีขวดน้ำมีปืนนะครับแล้วก็กาว กาวอีพ็อกซี่นะครับ แล้วก็มี น็อตนะครับสองตัวเกียร์ปล่อยนะครับ แล้วก็มีตะไบ นะครับ มีหัวแรง นะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเราต้อง บากเจาะรูตรง แกนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาร์กจุด ก็จะ ได้รูสักนิดหน่อยเดี๋ยวเราเจาะขยายเพิ่มหน่อยนะครับ รูก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เจาะที่ฝา
คือผมจะ ไม่ให้รูมันใหญ่มากนะครับเพราะว่า ผมจะเอาไว้พ่นกับชิ้นงานเล็กๆนะครับ โอเคประมาณนี้ น่าจะได้ นะครับเดี๋ยวเจาะสองรู จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ผสมประมาณนี้ นะครับ เล็งดูให้ตรง
นี้เดี๋ยวเราจะเอาอีพ็อกซี่ ติดนะครับติด แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ผมทำให้มันดู เอ่อเป็น หยาบๆก่อนจะได้ กาวจะได้เกาะนะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับ เติมตะกั่วหน่อย ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ผสมกาว
เล็งรูให้ตรงนะครับ นะครับแล้วก็รอ ให้กาวแห้งนะครับ
อย่าให้มี รูอากาศรั่วนะครับ พยายามติดให้แน่น นะฮะ นี่ก็รอกาวแห้งนะครับ นะครับ <coughs> พอกาวแห้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับแข็งแรงดี เดี๋ยวก็เอาทรายใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็ดูน่าจะกระทัดรัดเดี๋ยว ไปลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ทรายผมก็ใช้ทรายก่อสร้างนะครับ แต่ว่าจะ แต่ว่าผมจะ ร่อนเอานะครับให้มันละเอียดหน่อยนะครับ ร่อนอีก ให้มันทรายเม็ดเล็กๆหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องมีหน้ากากนะครับหรือไม่ก็แว่นตาก็ได้นะครับถุงมือ เพราะทรายจะกระเด็นมากเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองยิง กับประแจดูนะครับ
ตอนนี้ผมลองยิงดูแล้วนะครับ ลองด้านนี้อีกที
นะครับเวลาเราหยุดเนี่ยมันมีแรงดันอยู่ในกระบอกนี้นะครับมันก็จะดันทรายออกมา อย่างของผมมัน ปั๊มลมตัวเล็กนะครับ มันก็จะ ยิงได้ไม่ต่อเนื่องนะครับพอสักยิงไปสักระยะมันก็จะ ลมก็จะหมดนะครับต้องพักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ งานก็ออกมาถือว่าโอเคนะครับ มันก็จะมีความสาก หน่อยๆนะครับ กัดไม่โดน นะครับถ้าทรายเราละเอียดมากนะครับ พื้นผิวก็จะเนียนกว่านี้นะครับถ้าอยากให้ มัน เนียนๆแบบขึ้นเงาก็ต้องใช้ทรายที่ละเอียดขึ้นนะครับ ซึ่งว่าจะมีขายอยู่นะครับทรายสำหรับ ใช้เอาไว้พ่นนะครับมันก็จะมีเบอร์เหมือนกระดาษทรายนะครับ เบอร์ร้อยเบอร์ห้าสิบเบอร์สองร้อยเบอร์ห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น ทรายก่อสร้างแล้วผมก็ ความละเอียดมันก็ไม่ละเอียดมากนะครับยังหยาบๆอยู่นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ